ฮัลโหล สวัสดีครับ ก็ตอนนี้อยู่กับรายการ มิสเตอร์ Fish นะครับ ก็วันนี้เราจะมารีวิวกระเป๋าของยี่ห้อ Xiaomi กันนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าสะพายหลังเนาะ แบบนี้นะครับ มีหูจับด้วยนะครับ แล้วก็สามารถ อ่า จุของพวกหนังสือแท็บเล็ต หรือว่า อ่า ของจุกจิกเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าตัวนี้น้ำหนักเพียง หนึ่งร้อยหกสิบห้า กรัมเท่านั้นนะครับ ขนาดของกระเป๋านะครับ จะอยู่ที่ความกว้างอยู่ที่ สิบสาม เซนติเมตรเนาะ แล้วก็ความยาวของกระเป๋าอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า เซนติเมตร จะมีสีให้เลือกมากมายนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูว่ากระเป๋าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่า กระเป๋ากันนะว่าเป็นยังไงนะครับ ข้างหน้านะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นกระเป๋าขนาดเล็กนะครับ สามารถใส่พวก power bank นะครับ ใส่พวกแว่น กล่องแว่นอะไรพวกนี้ได้นะครับ ก็ซิปได้นะครับ มีนะครับ แล้วก็ข้างในกระเป๋าใหญ่นะครับ สามารถใส่พวก อ่า โน้ตบุ๊ก หรือว่า iPad หรือว่าแท็บเล็ตได้นะครับ ก็จะเป็นข้างในเป็นแบบนี้นะครับ เป็นสองช่องแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นใส่พวกหนังสือก็ได้นะครับ แล้วก็ข้างในนี้จะใส่พวก อ่า iPad นะครับ พอดีนะครับ แท็บเล็ตอะไรพวกนี้นะครับ มือถือเราอย่างนี้นะครับ ก็ได้นะครับ แล้วก็กระเป๋าตังค์ข้างในก็ใส่ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังสามารถเป็นสายนะครับ สายสามารถปรับได้นะครับ ปรับความยาวความสั้นได้นะครับ แล้วแต่ อ่า แล้วแต่ลักษณะคนเลยนะครับ สามารถปรับความยาวความสั้นของสายได้นะครับ แล้วก็มีหูจับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบการกันน้ำของกระเป๋าตัวนี้กันนะครับ ว่ามันสามารถกันน้ำได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับคุณ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ อ่า การกันน้ำของข้างหน้านี้นะครับ ว่ามันสามารถกันน้ำหยดได้หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมได้เตรียมน้ำมาแล้วเนาะ ผมจะใช้หลอดในการจุ่มน้ำนะครับ แล้วก็ลองหยดมันไปดูนะครับ ว่ามันจะไหลลงหรือเปล่านะครับ อ่า ถือว่ากันน้ำได้ดีมากนะครับ ดูสิครับ น้ำไหลเป็นหยดเลยนะครับ นี่ฮะ เป็นหยดเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาแนวนอนกันนะครับ ว่ามันจะเป็นหยดหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ น้ำแทบไม่ซึมเข้าไปในกระเป๋าเลยเนาะนะครับ เออ ถือว่าใช้ดีนะครับ ถือว่าใส่ อ่า กัน กันฝนปล่อยๆได้นะครับ แบบนี้นะครับ ถือว่าน้ำไม่ซึมเข้ากระเป๋าเนาะ ถือว่าป้องกันของในกระเป๋าได้ดีเลยนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับ ก็จบกับการรีวิวกระเป๋าของ Xiaomi แล้วนะครับ ลืมบอกราคาไปนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย กว่าบาทนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ลองไปหาใน Shopee Lazada หรือว่าร้าน อ่า จำหน่ายทั่วไปเลยนะครับ โอเค วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บาย